สวัสดีครับก็มาพบกับช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีการซูมเฉพาะจุดนะครับในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยว่าวิธีการซูมของมันเนี่ยทำยังไงโดยที่เวลาซูมเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าซูมแบบทื่อๆนะครับก็จะมีความ smooth นะครับผมในเนื้องานนะครับ ก็วิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเปิดโปรแกรมมาเตรียม footage ลงให้เรียบร้อยบนไทม์ไลน์นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่างอันนี้ผมเอางานเก่าที่ลงไปเมื่อคลิปก่อนเนี่ยเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีซูมเนี่ยมันทำยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเนี่ยเลือกจุดนะครับ สมมติผมอยากได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้จุดสำคัญเลยนะครับ คือวิธีที่ผมกำลังจะแชร์อยู่เนี่ยมันเป็นวิธีที่ผมใช้ประจำนะครับ บอกเลยว่าใช้ประจำแล้วก็แบบว่าผมรู้สึกว่าเป็นวิธีที่ work ที่สุดแล้วนะครับผมจะบอกวิธีการทั้งซูมเข้าและซูมออกนะครับ วิธีการก็คือตรง motion นะครับ สมมติว่าพอใจตรงนี้จุดนี้นะครับ อยากให้มันซูมเข้า วิธีที่ผมจะใช้ก็คือให้ผมตัดบนไทม์ไลน์ก่อนตัดคลิปเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ toggle animation แถบซ้ายสุดของคลิปนะครับ ในส่วนของ position และ scale นะครับ ก็คือทั้งตำแหน่งและขนาดนะครับ เสร็จแล้วให้ผมเลื่อนไทม์ไลน์เนี่ยเลื่อนไทม์ไลน์เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนไทม์ไลน์จากซ้ายเนี่ยมาขวามือนะครับ อาจจะสักระยะหนึ่งประมาณนี้นะครับ ยิ่งเลื่อนไปไกลเนี่ยเวลาเราซูมเข้ามันก็จะช้าลง แต่ถ้าเรา อยู่ใกล้สักประมาณ 10 เฟรมเนี่ยมันก็จะซูมเข้าเร็วอย่างตัวอย่างผมขอเอาประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ ให้เราซูมตรงนี้ครับ ตรงสเกลซูมไปเลยซูมประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ฮะ กดตรง position คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็มาคลิกตรง preview นะครับอย่างอันนี้ผมเอาประมาณไหนดีวะ ผมโฟกัสจุดนี้แล้วกัน ซูมเข้ามอนิเตอร์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาลากคุมคลิกซ้ายค้างแล้วลากคุม เสร็จแล้วคลิกขวาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ temporal นะครับ interpolation นะครับ ทีนี้จุดหนึ่งที่ผมจะทำเลยหลักๆนะครับ ก็คือวิธีที่กำลังจะทำอยู่มันจะทำให้ keyframe เนี่ยมัน smooth นั่นเองนะครับ คือแปลง่ายๆเลยคือ smooth นะครับ ก็มาตรงนี้ ease out แล้วอีกทีหนึ่งคลิกขวาแล้วก็ ease in นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ ดูนะ คือถ้าสมมุติว่ามันเร็วเกินไปนะครับ เราก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ซูม keyframe มาทางขวามือนะครับ มันอาจจะดูเล็กๆหน่อยเนาะ เพราะว่าจอคอมผมเล็กนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเต็มจอนะครับ เห็นไหมมันก็ซูมเข้าไปด้วยเร็วขึ้นนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราตัดคลิปเหมือนผมเนี่ย ผมตัด dead air ออกหมดเนี่ยปึ๊บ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 แล้วถามว่าทำยังไงที่คลิปต่อๆไปอ่ะมันจะยังอยู่ในขนาดเท่าเดิมนะครับ อันนี้แชร์ trick ส่วนตัวเลยก็คือผมเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้นะครับ กดตรง motion กดCommand C หรือ Control C นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้นะครับไทม์ไลน์ที่เรา ที่จะเขาเรียกว่าไงจะวางเนาะ เสร็จแล้วให้กด Command V หรือ Control V นะครับ ทีนี้มันก็จะเอาทั้ง keyframe เข้าและออกมา ทีนี้ trick หนึ่งของผมเลยนะครับ ที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งจำค่าพวกนี้นะ ผมก็จะคลิกตรงนี้ครับ go to the next keyframe สีฟ้าเนี่ยเส้นไทม์ไลน์เนี่ยอยู่ตรง keyframe สุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วผมมากดตรงนี้ครับ toggle animation มันก็จะขึ้นมาว่า this action will delete นะครับ ก็คือมันจะลบก็ไม่เป็นไรก็กดโอเคไปปุ๊บ อีกทีหนึ่งตรงสเกลวิธีเนี้ยที่ผมทำเนี่ย มันจะทำให้เขาเรียกว่าเราอ่ะ ยังคงอยู่ในขนาดเดิมฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยจากตรงเนี้ยอธิบายไม่ถูกประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันที่ผลลัพธ์เดี๋ยวผมขยายจอให้ ปุ๊บมันก็จะค้างอยู่ ถ้าสมมติผมอยากทำต่ออีกแบบนี้นะครับ มันก็จะยังค้างอยู่เรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ แบบนี้นะครับมันก็จะค้างไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติเราอยากซูมเอาล่ะทำยังไงนะครับ ผมวิธี trick ที่ผมใช้เลยนะครับ ก็คือ Ctrl X นะครับ cut นะครับ ก็อันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมลบตรงนี้นะครับ วิธีลบ เขาเรียกว่าลบไอเนี้ยค่าเดิมนะครับ ก็ให้กดที่ขวาตรงนี้ แล้วมา remove attribute นะครับ แล้วก็กดโอเคแบบนี้ มันก็จะเป็นค่าเดิมที่เริ่มต้นนะครับ ทีนี้วิธีการออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่ keyframe position ปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเส้นมาทางขวามือสักระยะหนึ่งประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วผมก็จะกดตรงนี้ครับ reset to keyframe เดิมก็คือ reset เป็นค่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วลากคุมคลิกขวานะครับ ease out ease in เสร็จแล้วยังไม่จบให้เอา2 keyframe สุดท้ายนะครับ ขวามือเนี่ยลากไปขวาสุดเลย เพราะว่ามันจะได้แบบสุดคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันใกล้ไปก็ให้มันซูมออกหน่อยแล้วมาดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ มันก็จะซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกอะไรประมาณนี้ อันเนี้ยผมบอกเลยวิธีที่ผมแชร์เนี่ยมันเป็นวิธีที่แบบว่ารวดเร็วที่สุดแล้ว แล้วก็กลั่นมาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำทั้งในช่องของตัวเองและทำงานให้ลูกค้านะครับ ก็เป็นอีก trick หนึ่งที่สามารถเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปงานของเรานั่นเองครับ ประมาณนี้ก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะได้อะไรไปใช้ในงานของตัวเองไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบก็หวังว่าทุกคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปผมหรืออะไรอย่างนี้ก็ฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จะทำลงทุกวันจันทร์เที่ยงตรงนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube และ TikTok นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ